สวัสดีค่ะพบกับน้อง
สวัสดีค่ะ กีตัน Channel
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
เล่นอย่างเงี้ยนะคะ
สาธิตให้ดูเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะอย่างเงี้ยเนาะตบชั้นบนเป็นหมูเป็นหมาตบชั้นล่างเป็นกาเป็นไก่ตบพร้อมพร้อมกันยังยิงยาว ยังยิงยาวว่าจะเบายิง
กระเป๋ายิงชุบ
ยิ
ยิงชุบ
ง
อ้าว แม่แพ้
ยังไม่ได้ตัดเลย ลบหนึ่งหนึ่งกันเลยนะคะ จิ้มนะ
สี่นิ้วนี้
ไม่ใช่นิ้ว
สามนิ้วนี้
ใช่
ว้ายทายถูกค่ะ
อย่างเนี้ยน้อยตบชั้นบนเป็นหมูเป็นหมาตบชั้นล่างเป็นกาเป็นไก่ตบพร้อมพร้อมกันยังยังยาวปังยิง
เงือกน้อย
แม่แพ้แม่ลอก
มา นิ้วนี้
หนูชี้
นิ้วไหน
หนูชี้
ถูกด้วย โอเคอ่ะฝากบอกเพื่อนๆยังไงคะ
ห้าที
อย่าลืมอะไรคะ
ลืมกดไลค์กดแชร์นะคะห้าที
เอาฮะให้เวลาห้านาที อ่าพร้อมกัน ห้า
ห้าสี่
สี่ สาม สองหนึ่ง
หนึ่ง
หมดเวลา บ๊ายบาย